ททท.พัทยาแถลงแผนการส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยวปี หกแปด พร้อมต้อนรับคณะคาราวานแรลลี่จาก เก้า จังหวัดภาคตะวันออกและส่วนกลางค่ะ ตอกย้ำการยืนหนึ่งเรื่องกิน สุดฟินเรื่องเที่ยว เต็มเหนี่ยวสายมู เรียนรู้เรื่องรักค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานพัทยา ได้จัดงานแถลงแผนส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งจัดที่บ้านสุขาวดี โดยมีคณะคาราวานแรลลี่ผู้ประกอบการ สื่อมวลชนจาก เก้า จังหวัดภาคตะวันออก และส่วนกลางเข้าร่วมค่ะ นางสาวอุไรมุกประดับทอง ผู้อำนวยการ ททท.สำนักงานพัทยา ได้กล่าวถึงสินค้าและบริการท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรีที่หลากหลาย เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มค่ะ พร้อมทั้งตอบโจทย์แนวคิด ยืนหนึ่งเรื่องกินสุดฟินเรื่องเที่ยว เต็มเหนี่ยวสายมู เรียนรู้เรื่องรักค่ะ สำหรับเรื่องกินจังหวัดชลบุรีก็มีอาหารที่ขึ้นชื่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้อยจ้อข้าวหลามหนองมน และอาหารทะเลสดๆนะคะ ส่วนทางด้านการท่องเที่ยวชลบุรีก็มีเทศกาลประเพณีที่สำคัญสำคัญ เช่นประเพณีวิ่งควาย เทศกาลสงกรานต์ เทศกาลดนตรีพัทยามิวสิกเฟสติวัลค่ะด้านการศรัทธา ชลบุรีก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อย่างวัดเขาไม้แดง วัดเขาตะแบก และอุทยานพระพิฆเนศ สำหรับการเรียนรู้ชลบุรียังมีศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ทะเล เกาะสีชัง และธนาคารปูม้าค่ะ ททท.สำนักงานพัทยายังเน้นทำกิจกรรมส่งเสริมกับกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ เน้นเพิ่มการเดินทางในพื้นที่รอง เช่นศรีราชาและสัตหีบค่ะ ภายใต้แนวคิด Amazing ชลบุรี Your Story Never End พร้อมที่จะส่งเสริมการตลาดต่างประเทศ และเข้าร่วมงานระดับโลกค่ะ Sector India และ ไอ ที บี เมอริน ที่เยอรมนี นอกจากนี้นะคะ ชลบุรีก็ยังเป็นเจ้าภาพร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ ครั้งที่ สามสิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยค่ะ